ฮัลโหล จะมาตอบคำถามค่ะ คำถามว่ามีอยู่ว่า พี่ออฟฟี่ใช้แป้งพับของอะไรคะ คำตอบก็คือดึง เลล่าค่ะ อันนี้เป็นแป้งเลล่า ที่ออฟฟี่ใช้ตบระหว่างวัน แล้วก็คือมันอยู่จริงๆแล้วมันดีจริงๆนะคะ อันนี้ใช้ออฟฟี่ถ้าเกิดจะใช้เบอร์เดียวกับออฟฟี่ใช้เบอร์ขาวที่สุด นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในแพ็กเกจมันเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือพับของมันนะคะ รู้เรื่อง แล้วใช่เปล่า <laughs> ส่วน BB ครีมทาตัวคือ จะบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนขาว แต่ก็คือเป็นขาวธรรมดาค่ะ ขาวเหลืองธรรมดานะคะ เพราะว่า ไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆก็ขาวผ่อง ออฟฟี่เชื่อว่าไม่มีใครอยู่ดีๆขาวผ่องขึ้นมา นอกจากยกเว้นว่าการดูแลตัวเอง แต่ออฟฟี่คือช่วงนี้ไม่ค่อยดูแลตัวเองหนึ่ง ธุรกิจร้านเหล้าใช่ไหมคะ ก็นอนดึกนะคะ ไม่หรอกจริงๆก็คือนอนดึกจริงด้วย นี่นะ อันนี้คือเลล่า อันนี้คือทาตัวนะคะ อันนี้คืออยู่นานมากระหว่างวัน เนาะ ส่วนคือก็ก่อนที่จะทาครีมอะไรอย่างเงี้ย ออฟฟี่ก็ใช้นี่ เซรั่มบำรุงนะคะของเลล่าเช่นกัน ใครที่บอกว่าพวกแบบว่าม้าลายอะแบบเนี้ยม้าลายเขียวเนี้ยใช้ดีนะคะ ก็คือทาก่อนแต่งหน้า ใช่ ทาครีมเสร็จ ทาครีม Sexy Wish ของ Aoffy ของ Auto Angel นะคะ แล้วก็ม้าลายขาว หรืออาจจะไปผสมกับอันนี้ก็ได้ คือม้าลายขาวนี่ขายดีจริงๆ อยากจะบอกเลยนะคะ ก็ บอกกันไปแล้ว บอกเคล็ดลับความสวยกันไปหมดแล้ว ไม่รีบทำไม่รู้ด้วยนะ โอเคปะ แล้วส่วนเรื่องของ ใครที่จะมาเอาครีมที่คอนโดเชิญนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวออฟฟี่ออกไปทำธุระ ถ้าใครส่วนลูกค้าที่นัดเจอที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เอาครีมไปให้ที่ร้านนะ โอเคปะคะ ใครน่ารักเดี๋ยวมีส่วนลด มิวมิว ส่วนลดในร้านนะ ก็ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกทุกอย่างเลยนะคะ หลายคนส่งมาให้ อันนี้ก็น่ารัก เยี่ยม <laughs> เดี๋ยวขอออกไปทำธุระก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะ แฟนคลับผู้น่ารักทุกคน ทุกสรรพสิ่ง คือตอนนี้เบอร์เบอร์แล้วอะคุยกับใครไม่ค่อยรู้เรื่องผมนอนน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ มอเตอร์โชว์นี้ก็คือ อาจจะไม่ได้พบปะสังสรรค์เพื่อนเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ เพราะว่าจะต้องทำงานบ้างอะไรบ้าง บางทีเพื่อนก็บอกว่ามึงก็ควรจะทำงานบ้างอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเจอก่อน โอเคปะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย คืออันเนี้ยจะอัด อัพทุกคลิป ทุกคลิปมีความหมายดูด้วย โอเคไหม เพราะว่า เริ่มแยกสมองตัวเอง ตอนนี้กำลังนั่งอือแล้วก็แยกสมองอยู่ว่าจะทำอะไรต่อไปดี โอเคปะ